และนี่คือโครงการ The Studio 7 ครับคลังสินค้าและ Home Office ที่ตอบโจทย์สำหรับนักธุรกิจรุ่นใหม่ เดี๋ยววันนี้จะพาเข้าไปดูด้านในจะเป็นยังไงตามมาเลยครับ และนี่คือโซนโกดังนะครับหรือว่าคลังสินค้านั่นเอง อยู่ติดกับตัวบ้านเลย กว้างขวางโอโถงขนาดนี้สามารถจุของได้เยอะด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าด้านในตัวบ้านชั้นหนึ่งมีอะไรบ้างครับ ซึ่งชั้นหนึ่งเองนะครับนอกเหนือจากในโซนของคลังสินค้าและห้องนั่งเล่นแล้ว เรายังมีห้องประชุมเล็กไว้ให้ด้วยนะครับ ซึ่งในโซนชั้น 2 นี้นะครับก็จะเป็นในโซนของ Home Office จะมีที่ให้เยอะแยะเลยรวมไปถึงห้องประชุมฝั่งทางด้านนู้นด้วยครับ และนี่คือห้องนอนของ The Studio 7 ครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับโครงการของเรานะครับ ยิ่งใหญ่มีหลายหลังนะครับ ตอนนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ผมให้ในราคาพิเศษนะครับ ติดต่อมาโดยด่วนเลยครับ